เออ ไปเบิ่งโอ้ย บ่ถิ่มดอก เด้ เอา บ่รู้ดอก 5-6 แสน
ข่อยยังขายว่านี่แหละ 500,000 บาท
สิถิ่มจะได้ นั่งอยู่นั่นก็ยังก็เตือ เสียสละไปที่ 2-3 บาท
เออ นี่แหละ นั่งก็นั่งกินเหล้าไปซื่อ
เอาอยู่ นี่
มีเงินสิซื้อวะ
มีเงินซื้อติ เพราะว่าเราขี้ลายมันติ มันสิเฮ็ดก็ได้ โอ้ย สิจะได้ไปหลวงผมมันเป็นผัว
เดี๋ยวจะมาทางไหนดอน
จะคนต่างโง่
มาจ้ะ
ไว้ก็เป็นคักๆ
มาใส่เลย
เอาว่า หัวเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มสิ แต่มัน
มาเอาไปซ้าย ใช่ไหม คือมาคู่ค้างไอ้นี่
เขาเอาไปแต่ว่า
เออ
แขนทำคิวแขน
เพิ่นว่าจังได๋
สิมาบักสุดไปกินหากินเหล้ากินเบียร์อยู่มันหาดพุ่น มึงเศร้าหาด
เขาก็มีนี่แหละ เขาสิเตรียม
เออ ขอให้มันขึ้นให้มันได้มันเบิดนี่
มันสิไปใส่ ไปใช้ยานะ
ของตัวนี้มันจะพาไปพ่อไปขี้หน้าขี้นี่
ตัวแตกมันก็สิบ่ยำซะบ่
ขอให้มันได้บักผู้ให้นี่
เลือกเอาแต่ว่าเนาะ
หลายคน
หลายอยู่ไส สร้างสิได้บ่ได้ง่ายเด้อน้อง
บักผู้ขึ้นยางคือตาย ถ้าจะขึ้นไข้อยู่รอดก็นั่งอยู่ซื่อๆอยู่แต่ดนน่ะ
จะเป็นตัวสุก ตัวสุก
ขึ้นบักผู้ ตัวดิบ ใส่ชุดขึ้นบักผู้ไว้เด้อ
โอ้ ว่างเบิ่งหา
มันจะใส่หวานต้องเข้ามือหนึ่งอีกเด้อ บ่ได้เปลี่ยนเอาเครื่องมา
ใส่บาตรอยู่ไส
อยู่เฮือนอีแกะ
โอ้ย ยังหลาย เบิดมื้อก็บ่เบิด
โอ้ย เบิดอีก
กินได้กี่ดอก
มาสิเอาบักอันนั้นไปก็กล้วยอูอยู่
ใช่
โอ้ย
ไปหาอยู่มีเหียมีหยังจะไป
เอาเฮียไปใส่
เนี่ยว่า
ว่านี่แหละ
เฮียไปใส่
แม่นไปเทศบ่ไปใส่ละ
ต้มนานะ
ฮะ
ต้มนาให้ไปอูบ่ฮะ
มันก็กล้วยนะ มันกล้วย ของมันหมัก
อันนี้นี่ก็หาแต่ลงสตอรี่กูมากูบ่อนไปใส่น้ำกูดอก
ไป ดีโสมบ่
กินเหล้าอยู่ใส่มันเข้าหูเบิด
โสมบ่
เออ เศร้าเศร้าเศร้าไปผู้เดียว
มีความลับเลยเด้มันนี่
บ่แม่นสิกินกับผู้บ่าว
กูบอกกับสร้างเขาก็คอมเมนต์กู มีแบบมีงานเขาว่า
มาพี่มานอนอูนี่มา พี่ไปมานอนอูนี่ เร็วๆ นี่มาคืนอูนี่ มาแล้วแม่
บ่กินได้ขนาดนั้นสม
จะคือมาใส่สุดเซ็กซี่แท้ฮะ บ่อันดา
มันสมแล้วดอก ชิมค่ะ ด้านไป
ผู้คันแล้วก็ได้ลูกได้หลานอยู่
กินได้น้ำสุดๆ มันสิขนาดนั้น โอ้ย แตกได้เถอะเนาะ เท่านี้ลูก
ตัวแตกว่ะฮะ คอย
ตัวแตกบ่หัน
เอาพออะไรนะเก็บไข่ดาว
กวดนะพี่
อยู่หน้าบ้านนี่เด้
มันก็อย่าเหยียบเตี้ย
บักคูมันก็บาน บักพร้าวมันก็สม หูจักแน่อยู่
จับมาเบิ่งหน่อยหนึ่งนะ
พาง
เนาะ เดี๋ยวว่าผมอยากที่ไปหา
จะบ่กินตัวสม บ่กินจะไปตัวหวานพุ่น
กินตัวหวานกับตัวกิน
เดี๋ยวมันมานะ
บ่ได้บ่งานอะเนี่ย โอ้ย ยังไปยังบ่ถึก
เออ อยู่หั่นเนาะ แล้วก็ย่ามาหม่องอีนางนี่บัดนี้ค่ะ
รีบก็มี
เก็บมาดู เก็บมา
เก็บใส่นี่นะ
บ่ปิดอันนั้นติ ตัวแตกบ่เอา ตัวแตกออกต่าง
เอาตัวแบบนี้
แกะเอา
เอาแค่นี้เด้
บ่เอา
พี่ไพ่ นี่มันบางครั้งมันเผ็ดออก